เบ่งขี้ออกไหมลูกเบ่งออกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายถูพื้นให้แป๊บหนึ่งเนาะ อ่าถูพื้นก่อนที่จะให้เราเล่น ถูพื้นก่อนที่จะให้เด็กๆเล่นค่ะ เก่งจังเลยไอหมานี่มันก็จะตามมาเล่นด้วยกับยายใช่ไหมนี่ ใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยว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 จะจับด้วยได้ใช่ไหม อีหลาขี้ออกไหมลูก เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะดู เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวโอ้ ปึ๊บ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 เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเดี๋ยวลูกเดี๋ยวยายถูนี่แป๊บเดียวนะลูกนะ ยายถูบ้านแป๊บหนึ่งนะ ยายถูนี่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะแป๊บเดียว ไอ้มาเรียนมันก็จะมาแย่งยายทำความสะอาด เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วไม่ไม่ครับไม่เอา เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว พี่หลาขี้ไม่ออกเลย โอ้ยลูกหลานแม่ ขี้ออกขี้ออก ขี้ไม่ออกเลยเอาเบ่งออกลูกเบ่งออกบอกเบ่งออกลูกเบ่งออกเบ่งออก เบ่งออกลูกเบ่งออกโอ้ยอีหลาขี้ไม่ออกเลย อ่ะตอนนี้นักสำรวจวิทยาไปแล้วนะครับ เขาเดินสำรวจโอ๊ย ไม่เอาลุกขึ้นลุกลุกขึ้นดี ไปเดินดูไปสำรวจเขาสำรวจเชือกที่ยายมามัดเอาไว้ ยายมามัดกั้นไม่ให้เขาลอดไปข้างนอกอืม เขาชอบเดินสำรวจค่ะเมื่อมีสิ่งใหม่ๆเขาก็จะเดินสำรวจเอ้ยยึงยึงยึงอ่ะเดินดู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 เชือกสีเขียวดิ <laughs> อ่ะอ่ะเดินเดินเข้าไป มาเอารถมาลูกเดินโอ้ยรถมาแล้วรถมาแล้วมาลูกมา อีกผืนหนึ่ง เอาเสื้อแขนยาวมาอีกคุมหนึ่งมาคุมคนละผืน หอมเท่าไหร่มันก็ไม่หมดมันเอาไว้ที่ไหนความหอม มันเอาความหอมไปที่ไหน มันเอาความหอมไปที่ไหนนะ มันเอาความหอมไปที่ไหนนะ ไปไปดูดูน้องเราด้วยดูน้องเราด้วยดูน้องเราด้วย มาแล้วเสื้อมา <laughs> เดียวน้ำกันเนี่ย เอาจับเอาลูกจับเอากับตาจับเอากับตาจับเอากับตาจับเอาโอเคเก่งมาก อ้ามัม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  เจ้าออกมาใส่เจ้าออกมาใส่ เอาลูกหลาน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 สิล้มโอ้ยสั่งเฮ็ดจังสั่นเถอะบัดนี้เอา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  ยัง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  <laughs> จะไปไหนลูกจะไปไหน เอามาใส่ยายจะใส่ให้อีกแล้วเนี่ย เอาไปทิ้งทำไมอ่ะ เอามายายจะใส่ให้มันเย็น เห็นไหมมันลมเย็นเห็นไหมลูกมันเย็นอ่ะมันเย็นมันเย็นมันเย็นอ่ะเย็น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  หน้าตาแป๋วๆเลยนะนี่นะอ้าว อ้าวนี่แหละคือความเป็นอยู่ของหนูนี่แหละคือความเป็นอยู่ของหนูหนูค่ะ ก็จะชอบปีนป่ายแล้วตอนนี้ไปเล่นไปเรื่อยๆ ไปสำรวจอะไรล่ะลูก มา มามามา สำรวจอะไรเอ่ย สำรวจอะไรครับผม <laughs> โอ้เก่งจังเลยบักหลายายเก่งจังเลย สำรวจอะไรนะเก่งจังเลยครับผม เพื่อนอะไรล่ะลูกอ๋อ ขอบคุณครับ เอ๊ะพร้อมแล้วโอ้ จะเล่นอะไรเล่นขยุ่มหลังคาเหรอลูก เล่นแมงมุมขยุ่มหลังคาเหรอครับมา มาเอาพางั้นมาเล่นแมงมุมกันมา มาแมงมุมมาขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระพุ้ง กัน อย่าไปรูดซิปพี่เขาลงมันหนาวลูกมันหนาว มือมือมือ อย่าไปรูดซิปพี่เขาลงอ่ะแมงมุมเอามาเล่นแมงมุมแมงมุมละขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้นเออเอาใหม่เอาใหม่มา แมงมุมละขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระพุ้ง ก้น ครับ ไหนแมงมุมอยู่ไหนลูกแมงมุมมาแมงมุม แมงมุมนะขยุ่มอย่าไปทับพี่เขาอย่าไปทับพี่เขาลูกมาเออออกมา นั่งคนละที่นี่นั่งคนละฝั่งนี่ลูกมา มามาไอ้มาลินมันคานไปแล้วเอ้าไอ้มาลินละมันคานไปแล้วมันคานไปแล้วแล้วมันคานไปทำอะไร มาบอกคุณยายหน่อยสิ มาบอกละคุณยายหน่อยสิที่คานไปตรงนั้นน่ะมันดีอย่างไรเอ้ามาลินดาคานไปแล้วมาลินน่ะมันคานไปแล้วเอ้า แมรี่ แมรี่เอ้ยแมรี่จ๋า แมลินล่ะไปทำอะไรนะ มาลินล่ะไปทำอะไรบอกยายหน่อยสิว่าไปทำอะไร หญิงหญิงนั่งลงแล้วเหรอลูก ทำไมหนูเก่งจังเลยวันนี้น่ะ ทำไมหนูเก่งจังเลยมาลีน ลูกเก่งจังเลยครับวันนี้ไม่ร้องไม่งอแงมาก เหมือนเมื่อวานนี้ อ่ะไปเดินเดิน walk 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 อ่ะ walk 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 walking walking อ่ะ walking อย่า มาลีน walking เก่งจังเลย พอเข้ามาก็จะมาหายาย โอ้ยหอมเท่าไหร่มันก็ไม่หมดมันเอาความหอมไปไว้ที่ไหนนะ มันเอาความหอมไปไว้ที่ไหนนะ หอมเท่าไหร่ก็หอมไม่หมด หอมเท่าไหร่ก็หอมไม่หมดไปไปเล่นลูกไปไปเล่นได้ลูกเด้อ เอามา <laughs> ไปลูดลงทำไม อย่าไปลูดลงอย่าไปลูดลง เอาลูดซิปขึ้นลูกลูดซิปขึ้นมันหนาวมันหนาวครับมันหนาวไปอีกแล้วครับไปอีกแล้ว <laughs> มา ไปไปไปเดินไปตรงนู้นลูกเดินไปตรงนู้นไปสำรวจดูสิไปสำรวจเชือกสีอะไร <laughs> โอ้ยก็เดินมาหาแต่คุณยาย ปับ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  เอามามาไปไปเล่นลูกไปไปเดินเล่นได้ลูกเด้อไปเดินเล่นกับพี่แมรี่เด้อลูกเด้อ เออไปเดินเล่นกับพี่แมรี่ลูก อืม <laughs> ตกไหมนะตกไหมนะ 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 <laughs> เก่งจังเลยตกไหมครับลูกตกไหมอ้าวไม่ตกไม่ตกครับไม่ตก ไม่ตกครับไม่ตก เอาไปไปเดินเล่นด้วยกันลูกดึงจูงมือกันไป ไปจูงมือกันไป จูงมือกันไปเออจูงมือโอ <laughs> ไปเดินไปลูกเดินไป เดินไปลูกเดินไป ดูความน่ารักของเขาค่ะอุ้ยชมกันด้วย ชมกันด้วย ชมกันเป็นด้วยค่ะเก่งจังเลยลูกเก่งจังเลยมามาแมลินไม่ต้องรูดซิปลงไปลูก เอ้ยเอ้ย นั่นนั่นแน่นั่นแน่ <laughs> เดี๋ยวยายจะไปเอาเสื้อผืนใหม่มาใส่ให้โอ้ย มันดึงแต่เสื้อตัวเอง มา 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 มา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  มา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  มา มายายจะรูดออกให้ลูกมา มาเรียนยายจะเอาเสื้อออกให้ลูกมา ใส่เสื้อลูกใส่เสื้อโอเค ลูกเดี๋ยว มารินเอาเสื้อไปทำไมล่ะลูก มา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 อย่าเอาไปทิ้งอย่าเอาไปทิ้งเดี๋ยวยายจะเปลี่ยนเสื้อให้ลูก มัน มันรำคาญใช่ไหม อัพ อัยับยับยับอัยับยับยับอัยับยับยับอัยับ ดึงออกลูกดึงออกเอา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 โอเคเอาดึงออกดึงออกดึงออก เอาออกเอาออกเอาออก ไป ไปหาพี่เราพี่เราทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่เสื้อก่อนลูกใส่เสื้อก่อนมาลินเอาลูกเอา เอาใส่เสื้อกั๊กก่อนใส่เสื้อกั๊กก่อนครับผมมามาเดินตามมาเดินตามมานะมันเดินตามมาเอาเดินตามมาอ่ะอ่ะเอาใส่เสื้อเออเก่งจังเลยเอาใส่ทางนี้ลูกใส่ทางนี้ใส่ทางนี้ครับผมโอ้โหเก่งจังเลยครับเดี๋ยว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  อ่านั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่นเก่งจังเลย นั่นนั่นนั่นอุ่นจังเลยไปอุ่นแล้วอู้ ป่วยเลย เอาเรียกตา เรียกตาเรียกตา ตา ตาเอ้ยบักหลายยายยายเนี่ยไป ตาตา เอ้ยเอ้ยนี่มาเล่นตอนนี้มันถึงแดดลูกมาเออ มาเล่นตอนนี้มันถึงแดดครับผม อ่ะมันถึงแดดลูกมันถึงแดดอ้าไปไปเล่นตรงแดดเด้อลูกเด้อ เอ้ยไปเล่นตรงมันแดดแดดนะคะ อืม แดดดีค่ะวันนี้แดดดีมาก คุณตา คุณตาไปขุดกอหญ้าออก หญ้ามันขึ้นเร็วมากเลยจ้ะหญ้ามันขึ้นเร็วมาก คุณตาก็เลยไปขุดหญ้าออกอีก ไปขุดหญ้าออกอีก หญ้าสวยมากเลยนะคะนี่หญ้างามมากอันนี้ตัดเพิ่งตัดอาทิตย์ที่แล้วนะ กำลังจะขึ้นอีกแล้ว โอ้จี้จะ หนูส่องกระจกคนเดียวเหรอลูกหนูส่องกระจกเหรอมา มา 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 เก่งจังเลยหลานชายใครมา มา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  เก่งจังเลย ไปเล่นลงเล่นไป ยายพาลงเล่นนะลูกเนาะ โอ้ยหลาแม่ขี่บอก เอาว้าว้าว้าบักลามา เห็นไหมเห็นตาทำอะไรลูกเห็นตาทำอะไร เอาวกลุกขึ้นอี ติดมามาทางนี้ลูกมา มาลูกมา ขี้ออกหรือยัง ขี้ออกหรือยังเออ เอาเรียกตาสิลูกตาตา ตาตาทำอะไรนะ มาลูกมาอ่ะอ่ะตีตีตีมาทางนี้มาทางนี้ เอาว้าวว้าวว้าเอาว้าวว้าวเอาว้าวว้าวว้าวละเอาว้าวว้าวว้าวโอ้ยวันนี้อุ่นดีวันนี้อุ่นดีมาตากอากาศข้างนอก มาเรียนมาทางนี้ลูกมาเรียน มาเรียนเลย มาเรียนมาทางนี้ ไปไปนั่งนั่งไปไปค่ะอาจารย์ว้าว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  มาลูกมา มา มาเรียน อะไร มามา มามา เอาอะไรมาเล่นโอ้เข้าไปลูกเข้าไปเข้าไปเล่นเข้าไปเล่นค่ะเข้าไปเล่นไป เอาไปเข้าไปเล่นไปเล่นกับน้องเรานะลูกนะ happy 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 ใครขี้ออกแล้วเหม็นจังเลย เขาเบ่งกี้เขาเบ่งกี้เขาเบ่งกี้ ดูน้องเรา มาลิน น้องเรา ไปให้กำลังใจน้องหน่อย น้องกำลังจะอึน้องกำลังจะอึเอิบ เรียกตาสิลูก ตาตา ตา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  ตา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  ตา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  เอออะปูปูปู อะปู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  ว้าย มาทางนี้มาทางนี้ อะไรอ่ะลูกเอามาทำผมยายทำไม เออไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง วันนี้เราตักตวงความสุขอีกสองวันก็กลับบ้านแล้ว ตักตวงความสุขค่ะพี่น้อง ตักตวงความสุขเนาะ เอือนมาเนี่ยมาเนี่ยมีแล้วก้อนความสุขก้อนใหญ่ๆนี่นี่ไหนไหนอีกก้อนหนึ่งอยู่ไหน อีกก้อนหนึ่งอยู่ไหน ก้อนความสุขอยู่ไหนนะ เอาก้อนความสุขมาให้คุณยายหน่อยสิเอาก้อนความสุขมาให้คุณยายหน่อยเอาเอาก้อนความสุขอีกก้อนหนึ่งมาเร็วเอาก้อนความสุขอีกก้อนหนึ่งมาส่งให้ยายหน่อยอ้า เอามาแล้วมาแล้วก้อนความสุขยายอ้าวอันนี้ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง อ่ะอันนี้อีกก้อนหนึ่งอันนี้อีกก้อนหนึ่งอ่ะจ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 ะ ไปลูกไป อันนี้ก้อนความสุขอีกก้อนหนึ่ง ไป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  เอ้ ก้อนความสุขอีกก้อนหนึ่งเอ๊ ก้อนความสุขอีกก้อนหนึ่งเงี้ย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  เฮ้ มีความสุขเหรอลูก เฮ้ย อะไรคะอะไรคะ เอาสำรวจอะไรสำรวจอะไร นักสำรวจวิทยา เฮ้ย อะไรลูกอะไร อะไรคะ ตากับยายสิกลับบ้านจันแล้วค่ะพี่น้องต้องตักตวงความสุขหลายๆมื้อนี้ <laughs> ไปลูกไป ไปลูกไป โอ้ยดังแดงไว้ละบักลาสำรวจยังลูก สำรวจอะไรวะ เอาไปสำรวจไป ไป พากันเดินสำรวจอะไรเนาะ จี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  อืม อะไรลูก โอ้แมรี่ อันนั้นแมรี่ อืม อันนั้นมาลิน มามี มามา มามา เออมาลิน มาไหน ไม่ใช่อันนี้แมรี่ แมรี่ แมรี่ <laughs> จี อาจี จี อาจี มาลิน มาลินเอ้ย ไฮ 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 มาลูกมา มาลูกมา อ่ะมาลูกมาอ่ะมาลูกมา ฮะ มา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  เอาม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 านั่งตักยายเนี่ยน่า ไปไปไป ไปเล่นกับน้องพี่เราแม่พี่แมรี่ลูกไป ไปเล่นด้วยกันกับพี่แมรี่นะอ่ะนั่นนั่นนั่นอย่าไปเล่นกับพี่แมรี่ลูก ความหอมมันอยู่ที่ไหนวะมันซ่อนความหอมไว้ที่ไหนวะ ทำไมมันหอมไม่รู้จักหมดสักทีนะ <laughs> อารมณ์ดีเหรอลูก อามามาหนูอารมณ์ดีใช่ไหมไปไปไป ไปไป แน่แน่ เพิ่งจะกินไปแน่แน่ <laughs> อ่า มันมาหายายอีกแล้วมันมาหายายอีกแล้วอะจิงจิงจิงอะจิงจิงจิงอะจิงจิงจิงอะ อะ ไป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  <laughs> ไปไหนอะลูกไปไหนอะคะ ฮะ ไปไหนกะ ฮะ เอาเรียกตาเรียกตา ตาตา ตาตา ตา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 นี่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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 อะไร อะไรลูกอะไรคะ อืม อืมนี่ อืม เอาเรียกตาสิถามตาตาทำอะไร ฮะ ไปดูตาทำอะไรกัน ว้าว อืมอืมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาเอาขยะไปทิ้ง อืม ตาตา ปี๊บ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 วับ ให้
มา
มาลิน มาลินเอ้ย มาลินเอ้ยมาอันนี้แมรี่แมรี่
มาม่า
ไม่ใช่มาม่าแมรี่ ไปไปไปดูตาที่ถามตาที่ตามาตาตาทำอะไรตา เพื่อนอุ้ยเถ่าไอ้เพื่อนนะ โอ้ยค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินมันจะล้มครับผม ค่อยๆเดินมันจะล้มครับผม